ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างนะครับผม นี่พามาดูรีวิวเจ้าเดก้า สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ สามสองศูนย์ คันนี้นะครับผม รหัสคัสซี จี เอ็กซ์ แซด สองสาม นะครับผม ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ รหัสคัสซีนะครับ นี่ จี เอ็กซ์ แซด สองสาม เค ครับผม นี่ครับ คือรถสวยสดมากครับ สวยสวยสด ระบบคือแห้งมากครับ แห้งครับดูเครื่อง แดงๆครับ มีระบบดำมีระบบอะไรครบหมดนะครับ หัวเหอคือไม่มีตำหนิครับ ชุดหัวชุดอะไรคือยาง เฉพาะชุดยางนี่ก็ตกไปหลายตังค์นะครับ นี่คู่หน้าคู่หลังคือเปลี่ยนใหม่หมดครับคัสทรงคัสซี สวยครับ สวยทั้งเส้นเลยครับดูครับคัสทรงคัสซี สวยมากครับ คัสทรงคัสซีดูดูเอาครับ มาดูเอาครับ นี่ นี่ครับ ชุดฟงชุดเฟืองท้ายครับ ดูลำโพงลำโพงครับดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ มาดูเอาครับผม จะรู้ว่ารถสวยไม่สวยต้องมาดูเอาครับ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง จี เอ็กซ์ แซด สองสาม เค ครับ รหัสกสีนี่ครับ อีกคันหนึ่งครับ มาดูก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนครับ นี่ครับ ดูก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนครับ นี่อีก ฝั่งหนึ่งครับ สวยครับ คือรถสวยมากครับ จะมีตำหนิที่ภายในครับ ภายในหัวคือนี่ครับ มี แผงฝั่งประตูคนขับไม่ครบครับ แล้วก็ด้านหลังครับ มีรอยฉีก ดึงขาด แต่เพดานเพดานยังอยู่ครบครับ นี่ครับ ใครหาอยู่ครับ มาดูเขามาสอบถาม ต่อรองราคากันได้ครับ นี่ครับ ส่วนราคาคุยกันหลังไมค์นะครับ ราคาติดต่อโทรมาหลังไมค์ครับผม นี่ครับ ใครที่สนใจครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ครับ ดูเนื้อคัสซีครับ นี่ครับ สวยมากครับ ดูเนื้อคัสซีครับ ภายนงภายใน คือสวยมากครับ บอกตรงเลย สวยมาก ใครที่สนใจครับ เข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับผม ว่าเจ้าของแกทำต่อไม่ไหวครับ คือจ้างลูกน้องไม่ไหวครับ ระบบคือแห้งครับ เบรกเบิกอะไรแห้งหมดครับ ไม่มียงไม่มีเยิ้มครับ เดี๋ยวพาพาไปดูอีกคันหนึ่งครับ นี่ครับ มาดูอีกคันนี้ครับ คันนี้ก็สวยครับ รหัสคัสซีเหมือนกันครับ จี เอ็กซ์ แซด สองสาม เค เหมือนกันครับ นี่ครับ สติกเกอร์ติดไว้ จี เอ็กซ์ แซด สามสองศูนย์ ครับ นี่ครับ ภายในคันนี้ คันนี้ก็สวยครับ ภายในคันนี้ก็สวย สวยทั้งสองครับ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนครับ ยาง สิบเอ็ด อาร์ ทั้งสิบเส้นครับ ยางสิบปีดาสิบเส้นคือคัสทรงคัสซีสวย สวยทั้งคู่ครับ นี่ครับมาก่อนได้เลือกเลือกก่อนครับมีสิทธิ์เลือกก่อนครับมาก่อนครับ ระบบดงระบบดำอยู่ครบเหมือนกันครับเครื่องแห้งเครื่องแห้งเกียร์แห้งครับผม นี่ครับคัสซีสวยๆเหมือนกันครับมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนครับ เราคงราคามาคุยกับเจ้าของอีกทีครับผม ใครที่สนใจก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สามครับศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สามนะครับผม นี่ครับดูครับ นี่ครับดูระบบระบบเบรกครับ แห้งๆเลยครับไม่มียงไม่มีเยิ้มครับกระทงกระทะล้อ แห้งหมดครับดูครับ ไม่มีคราบน้ำมงน้ำมันเลยครับดู เข้าท้ายดุมท้ายครับ นี่ครับดูสวยๆครับดูคัสซีครับ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงนะครับ นี่ครับดูคัสทรงคัสซี นี่ครับถ้าใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงนะครับ สวยๆเลยครับผมมา คุยกันมาดู รถก่อนค่อยว่ากันครับผม นี่ครับ สวยๆเงาๆครับคัสซี สวยมากครับสวยๆประมาณนี้ครับผม ใครที่สนใจก็มาดูตัวจริงได้ครับผมติดต่อสอบถามครับศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สามครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สาม แปด เจ็ด ศูนย์ สามครับติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ